รู้แจ้งชัด ตั้งสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อม อยู่กับร่างกายตลอดกาลเวลานั้น รู้แจ้งชัด การรู้แจ้งชัด ในมรรคปฏิปทาอย่างหนึ่งรู้แจ้งชัดซึ่งกายเวทนาจิตธรรมของตนนั้นหนึ่งรู้แจ้งชัดซึ่งสติความรู้สึกตัวทั่วพร้อม อยู่กับร่างกายเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันนั้นเป็นต้น รู้แจ้งชัด คือเราการปฏิบัตินั้น เราไม่ต้องเอา อะไรออกไม่ต้องไปตัดอะไรออกทั้งนั้นนะ เราต้องเข้าใจความหมายของคำว่ารู้ชัดรู้แจ้งชัด แต่ความรู้แจ้งชัดนั้น ก็มาจากพื้นฐาน เราถึงจะรู้แจ้งชัดในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ขันธ์รู้แจ้งกิเลสตัณหาซาตานในหัวใจนั้นได้ คือถ้าเรารู้แจ้งชัดในตัวรูปขันธ์เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ รู้แจ้งชัดเนี่ยนะ จิตที่รู้แจ้งชัดเนี่ย มันจะปล่อยวางอัตโนมัติ หรือว่ากิเลสซาตาน น้อยใหญ่ในหัวใจของเรานั้นก็ตามนะ หากว่าเรารู้แจ้งชัด ซึ่งกิเลสซาตานน้อยใหญ่ในหัวใจของเรานั้น ก็กิเลสทั้งหลายก็จะหมดอำนาจ ไปจากจิตใจของเรานั่นแหละ พึงรู้ไว้เช่นนั้น แต่การรู้แจ้งชัดเนี่ยนะ จะเกิดขึ้นและสมบูรณ์ขึ้น จะส่งต่อให้จิตหลุดพ้น หลุดพ้น เข้าถึงตทังควิมุตติหลุดพ้นชั่วครั้งชั่วคราว หลุดพ้นจากธาตุจากขันธ์จากความคิดทั้งปวงหลุดพ้นชั่วครั้งชั่วคราว จนกระทั่งว่า เข้าสู่ภูมิธรรม ระดับพระโสดาบัน หลุดพ้น เข้าถึงสมุจเฉทวิมุตติระดับพระโสดาบัน ก็จะละสังโยชน์สามได้สังโยชน์สาม แปลว่ากิเลสนั่นเองกิเลสสังโยชน์สามก็ ความเห็นผิดว่าขันธ์ห้าเป็นเรากายเป็นเราความคิดเป็นเราเป็นต้น จะละความเห็นผิดได้เราที่แท้จริงคือจิต แต่ไม่มีคำพูดว่าจิตหรอก ขณะที่จิตทรงวิมุตตินั้นจิตก็คือจิตนั่นแหละ แต่ให้รู้จักว่าสมมุติว่าเป็นเราที่แท้จริงก็คือจิตนั่นแหละ มันจะละเมื่อมันละความเห็นผิดว่ากายเป็นเราขันธ์ห้าเป็นเราได้ ความคิดเป็นเราได้เนี่ย มันจะรู้จักตัวมันได้อย่างชัดเจน คือมันจะเด้งหลุดออก มันจะเด้งหลุดออกมาจากขันธ์ทั้งห้านั่นแหละ เพิ่งรู้ไว้เช่นนั้น เพราะฉะนั้น การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของเรานั้นน่ะ การรู้แจ้งชัดเนี่ยนะ ไปจากศีล คือศีลที่บริสุทธิ์นั่นแหละ คือถ้าเราศีลเราไม่บริสุทธิ์เนี่ยนะ การรู้แจ้งนั้นมันจะรู้แบบขุ่นมัว มันจะ ตัดกิเลสไม่ได้ มันจะตัดอุปทานความยึดมั่นไม่ได้ พึงเข้าใจเช่นนั้นกันนะ นี่เป็นสิ่งสำคัญมากเลย ที่เราจะต้องรู้จักกัน เพราะฉะนั้น การรู้แจ้งชัดเนี่ยไปจากพื้นฐานคือศีลเราต้องรักษาให้บริสุทธิ์ รักษาศีลตามสถานะตามสภาวะของตน นั่นแหละฝ่ายพระภิกษุสงฆ์ก็รักษาตามสภาวะของตน227ข้อ แล้วก็รู้จักอินทรียสังวรศีลด้วยสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ไม่ให้ใจยินดียินร้ายเมื่อวิญญาณ ได้สัมผัสอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกาย และใจทั้งปวงนั้น ทางใจก็รับรู้สัมผัสธรรมอารมณ์สัญญาอารมณ์ต่างๆนั่นแหละรับรู้สัมผัส ปล่อยวางสัญญาอารมณ์ปล่อยวางวิญญาณที่รับรู้สัมผัสได้เสมอปล่อยวางเวทนา ตัณหาได้เสมอเนี่ย เราจะปล่อยวางได้นั้นน่ะมันต้องรู้แจ้งชัดทั้งหมดเลย รู้แจ้งชัด ในกระบวนการของวิญญาณสัมผัสรับรู้อารมณ์ ทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ วิญญาณสัมผัสรับรู้อารมณ์ ทางสัญญาทางความคิดทั้งหลาย รับรู้แล้ว เป็นสัมผัส เกิดเวทนาตัณหาความทะยานอยากขึ้นมาเนี่ยต้องรู้แจ้งกระบวนการเหล่านี้ทั้งหมดเลย หากเรารู้แจ้งชัดได้เนี่ย มันจะตัดอัตโนมัติฉะนั้นการรู้แจ้งชัดนี่เป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะฉะนั้นการรู้แจ้งชัดเนี่ยจะทำลายกิเลสอาสวะหมดสิ้นไปจากดวงใจทั้งหมด แต่ก็ไปจากพื้นฐานคือศีลที่บริสุทธิ์นั่นแหละ แล้วหมั่นเจริญสติสัมปชัญญะให้สมบูรณ์บริบูรณ์อยู่กับร่างกายเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันเสมอนั่นแหละ สติสัมปชัญญะ ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ รับรู้อยู่กับร่างกายเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันนั้นเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง นั่นแหละ จะต้องให้สมบูรณ์ สติภายในสติในกายเวทนาจิตธรรมเนี่ย สติระลึกรู้พิจารณากายเวทนาจิตธรรมเนี่ย สติในสติปัฏฐานทั้งสี่เนี่ย จะทำให้จิตหลุดพ้นได้ ไม่ใช่สติปัฏฐานภายนอกสติปัฏฐานภายนอกคือการระลึกรู้พิจารณาสภาวธรรมทั้งปวงในโลก พิจารณาสภาวธรรมในขันธ์ห้าของคนอื่นเนี่ยเรียกว่าสติปัฏฐานภายนอกสติปัฏฐานภายนอกนั้น หรือสติปัญญาภายนอกนั้น ก็จะต้องน้อม เข้ามา เป็นโอปัญญิโก น้อมเข้ามาให้มันเกิดระลึกรู้พิจารณา ให้มันเกิดสติปัฏฐานภายในสติปัญญาภายในกายเวทนาจิตธรรมนั้นให้ได้ให้มันเกิดสติปัฏฐานระลึกรู้พิจารณาระลึกรู้อยู่ในกายเวทนาจิตธรรมนั้นให้ได้ นั่นแหละ มันถึงจะส่งผลให้จิตหลุดพ้นไปจาก กิเลสสังโยชน์ทั้งหลายทั้งปวงได้กิเลสสังโยชน์3เป็นต้นเนี่ยความเห็นผิดวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยเนี่ย การลูบคำศีลเนี่ยลูบคำข้อปฏิบัติลูบคำศีลพจน์เนี่ย มันจะหลุดหายไปจากใจได้เนี่ยนะ เรา ก็ต้องรักษาศีลแล้วก็ โดยเฉพาะสติปัญญาภายในเนี่ย มันต้องรู้แจ้งชัดซึ่ง ร่างกายซึ่งความสุขความทุกข์ในกายในใจนั้นรู้แจ้งชัดมันเนี่ยถ้ารู้แจ้งชัดมันเนี่ยมันจะปล่อยวางอัตโนมัติทิ้งไปเลยใจก็หลุดออก หลุดออกคือมันแยกตัวออกมันเป็นอิสระจากกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยรู้แจ้งชัดซึ่งความคิดทั้งปวงเนี่ยนะ ความคิดทั้งปวงเนี่ยย่อมอุบัติเกิดขึ้นในหัวใจของเรานี่เอง การรู้แจ้งชัดซึ่งความคิดของคนอื่นมันหลุดพ้นไม่ได้แต่ถ้าการรู้แจ้งชัดซึ่งความคิดในใจของเราเนี่ยหลุดพ้นได้ หากรู้แจ้งชัดความคิด เป็นเพียงความคิดเป็นสังขารเป็นความเกิดดับเนี่ยรู้แจ้งชัดซึ่งตัวความคิดนั้นน่ะ จะทำให้จิตเราเนี่ยหลุด พ้นออกมาเลยแยกตัวออกมาเป็นตทังควิมุตติเป็นตทังควิมุตติหลุดพ้นบ่อยครั้งเข้าบ่อยครั้งเข้ามันก็เป็นสมุจเฉทวิมุตติในระดับพระโสดาบันเป็นต้นไป ไต่เต้าสูงขึ้นไปจนถึงพระสกทาพระอนาคามีจนถึงสมุจเฉทวิมุตติในระดับพระอรหันต์นั่นแหละ เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยเราก็ต้องรู้จักบำเพ็ญ เพียรหมั่นขยันบำเพ็ญกันนั่นแหละบำเพ็ญให้มากเจริญให้มาก นี่เป็นสิ่งสำคัญมากนะขณะฟังเทศน์ฟังธรรมเราก็อย่าลืมกำหนดสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายตลอดเวลาเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่าลืมสติสัมปชัญญะตลอดกาลเวลาขณะฟังเทศน์ฟังธรรมหรือในขณะนั่งบัลลังก์สมาธิส่วนตัวเดินโยกมส่วนตัวก็ตามส่วนรวมก็ตามเถอะ หลักสำคัญเนี่ยสติสัมปชัญญะเนี่ยเป็นที่หนึ่งเราลืมไม่ได้ ขณะที่เรา เมื่อเราเลิกเดินโยกมนั่งสมาธิไปแล้วเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันเนี่ย ขณะที่เรากระทำสิ่งใดล่ะ กระทำการงานกระทำอะไรก็แล้วแต่อย่าลืมสติสัมปชัญญะขณะที่เราพูดคุยก็อย่าลืมสติสัมปชัญญะขณะที่เราคิดนึกปรุงแต่งถึงสิ่งใดก็อย่าลืมสติสัมปชัญญะที่รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายนั่นแหละ ขณะที่เราคิดนึกปรุงแต่งถึงสิ่งใดๆก็แล้วแต่เถอะก็อย่าลืมสติสัมปชัญญะอย่าลืมสติความรู้ตัวทั่วพร้อม อยู่กับร่างกายตลอดกาลเวลานั้น นี่เป็นสิ่งสำคัญมั่นหมาย ตั้งสติสัมปชัญญะให้ชัดเจนตลอดกาลเวลานั้น ไม่มีใครที่ไหนหรอกที่จะไป ดับความคิด ทั้งปวงได้เนี่ย ความคิดเนี่ยนะ มันก็คิดของมันไปจนตลอดชั่วชีวิตนี่แหละเพราะความคิดมันเป็นขันธ์ห้า มันเป็นหนึ่งในขันธ์ทั้งห้าให้เราเข้าใจเช่นนั้นเพราะฉะนั้นไม่มีใครดับความคิดได้มีแต่การรู้แจ้งชัดแล้วมันก็เกิดการละวางอัตโนมัติ แล้วจิตก็วิมุตติอัตโน มัติได้ แต่ต้องรู้แจ้งชัดซึ่งความคิดทั้งปวงนั้นหากเรารู้แจ้งชัดซึ่งความคิดในใจของเรานั้นน่ะ ความคิดนั้นน่ะใจมันจะว่างเปล่าจากความคิดทันทีหากเรารู้แจ้งชัดซึ่ง ความคิดทั้งหมดเลยอ่ะ ในใจของเราเนี่ยทุกๆขณะที่มันคิดเนี่ยหากเรารู้แจ้งชัดมันจริงๆนะ แล้วทำความรู้แจ้งชัดให้มันสมบูรณ์ขึ้นมาเนี่ย จิตมันจะว่างจากความคิดไปทันที จิตมันจะว่าง จากความคิดไปทันทีเลย รู้แจ้งชัดซึ่งความสุขความทุกข์ในใจอย่างเนี้ย ก็ได้รู้แจ้งชัดเวทนาทำไมพิจารณาความคิด ก็พิจารณาเวทนาความสุขความทุกข์ในจิตใจ หากเรารู้แจ้งชัดมันเนี่ยนะจิตมันก็จะว่างจากความสุขความทุกข์ทันทีความสุขความทุกข์มันก็หมดความหมายไปจากดวงใจที่ว่างเปล่าและเป็นอิสระจากความ สุขความทุกข์นั้นได้ รู้แจ้งชัดซึ่งความคิดดีชั่วทั้งปวงในใจนั้นใจมันจะวางอัตโนมัติ มันจะวางความคิดอัตโนมัติเมื่อมันวางความคิดอัตโนมัติมันก็จะว่างอัตโนมัติแล้วเราก็รู้ชัดซ้อนเข้าไปอีกรู้ชัดซึ่งจิตที่ว่างอัตโนมัติตรงนั้น นั่นแหละเราต้องเข้าใจ รู้แจ้งชัดซึ่งวิญญาณขันธ์น่ะก็เหมือนกันวิญญาณขันธ์ที่รับรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจรับรู้เรื่องราวของความคิดรับรู้ภาพต่างๆในใจเนี่ยหากเรามันมีอาการรับรู้หากเรารู้แจ้งชัดซึ่งอาการรับรู้ตรงนั้น รู้แจ้งชัดซึ่งวิญญาณ จิตมันก็จะปล่อยวางวิญญาณมันก็ จะวางวิญญาณ วางวิญญาณปุ๊บมันก็ว่างจากวิญญาณอัตโนมัติหากการรู้แจ้งชัดนั้นก็ต้องบำเพ็ญให้มันสมบูรณ์ต่อไปนั่นแหละ รู้แจ้งชัดซึ่งภาพต่างๆในใจเนี่ยรู้แจ้งชัดเนี่ยจิตมันก็จะวางว่างอัตโนมัติไปเลยรู้แจ้งชัดซึ่งขันธ์ทั้งห้าทั้งหมดเลยรู้แจ้งชัดเนี่ยจิตมันก็จะวางว่างเป็นอัตโนมัติจากขันธ์ทั้งห้าทั้งหมดทุกขันธ์นั่นแหละ เพราะฉะนั้นการรู้แจ้งชัดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเราไม่ต้องไปตัดไม่ต้องไปอะไรมันหรอก เราไม่ต้องไปเอาออกอะไร แล้วเราไม่ต้องเอาออกรู้แจ้งชัดอย่างเดียว คือขันธ์ทั้งห้ามันก็มีอยู่เป็นปกติจิตมันก็มีอยู่เป็นปกติแต่ตอนนี้จิตมันไม่เป็นปกติเพราะมันมีกิเลสอาสวะครอบงำ มันมีอาสวะแห่งอวิชชาอาสวะแห่งราคะอาสวะแห่งโทสะอาสวะแห่งความยินดีร้ายครอบงำ มันมีอาสวะแห่งความลุ่มหลงครอบงำ จิตมันจึงวางว่างอัตโนมัติจากขันธ์ทั้งห้าไม่ได้ นั่นแหละมันจึงเป็นสุญญตาธรรมเป็นวิมุตติธรรมไม่ได้นี่เราต้องเข้าใจด้วยการปฏิบัติอ่ะ นี่นะเป็นสิ่งสำคัญมากเลย เพราะฉะนั้น ให้เราทบทวนในการปฏิบัติรู้แจ้งชัด นี่แหละสำคัญ รู้แจ้งชัด มันจะละวาง ว่าง เป็นอัตโนมัติ รู้แจ้งชัด ซึ่งรูปร่างกายหนึ่ง รู้แจ้งชัดซึ่งความสุขความทุกข์ในกายในใจนั้นหนึ่งรู้แจ้งชัดซึ่งสัญญาอารมณ์รู้แจ้งชัดซึ่งความคิดดีและชั่วรู้แจ้งชัดซึ่งวิญญาณขันธ์รู้แจ้งชัดซึ่งกิเลสตัณหามารต่างๆในใจที่มันอุบัติเกิดขึ้นรู้แจ้งชัดซึ่งกิเลสความทะยานอยากรู้แจ้งชัดมันรู้แจ้งชัด มันจะหมดอำนาจทั้งหมดจิตมันจะวางว่างเป็นอัตโนมัติไป มันจะเป็นวิมุตติเป็นอัตโนมัติไปในที่สุดแล้วมันก็จะเป็นวิมุตติวิชามันก็สมบูรณ์รู้แจ้งชัดซึ่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรู้แจ้งชัดซึ่งความคิดซึ่งกิเลสความทะยานอยากรู้แจ้งชัดมัน เมื่อรู้แจ้งชัดมัน จิตมันจะวางว่างเป็นอัตโนมัติมันจะเป็นเลขศูนย์อัตโนมัติเมื่อจิตมันเป็นเลขศูนย์เป็นอัตโนมัติเนี่ยมันก็สบายสิ มันก็จะได้เสวยวิมุตติสุขนั่นแหละวิมุตติสุขในระดับโสดาบันระดับพระสกทาพระอนาคามีพระอรหันต์วิมุตติธรรมมีอยู่สี่ขั้นสี่ภูมิ วิมุตติธรรมในขั้นพระโสดาบันยังต้องปฏิบัติต่อไปวิมุตติธรรม ขั้นพระสกทาพระอนาคามียังต้องปฏิบัติต่อไป ยังไม่ถึงที่สุดยังไม่ใช่วิมุตติธรรมที่สมบูรณ์บริบูรณ์แบบพระพุทธเจ้าแบบพระอรหันต์ มันก็ยังไม่จบกิจเราก็ต้องก้าวเดินต่อไปก้าวเดิน ทางมรรคแปดทางศีลสมาธิปัญญาของเราต่อไปนั่นแหละ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติการบำเพ็ญของเราต้องให้มันถูกต้อง นี่เป็นสิ่งสำคัญนะ ฉะนั้นขอให้เราทบทวนการปฏิบัติ อย่างที่เทศให้ฟังนี้ นั่นแหละ ให้ธรรมะพอสมควร นี่แหละ รู้แจ้งชัดแล้วการที่จะรู้แจ้งชัดในธาตุในขันธ์ห้าได้ รู้แจ้งชัดในความคิดในกิเลสต่างๆในใจได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์นั้น ไปจากศีลที่บริสุทธิ์จำไว้เลย ถ้าศีลบริสุทธิ์นะมันจะรู้แจ้งชัดเลยศีลบริสุทธิ์เนี่ยแหละจะทำให้ธรรมเจริญธรรมที่เป็นตัวสติธรรมสมาธิธรรมปัญญาธรรมเนี่ยจะเป็นเหตุให้ธรรมเจริญในใจนั้น จะเป็นเหตุให้มรรคผลนิพพานเจริญขึ้นในใจนั้น หากศีลไม่บริสุทธิ์ธรรมะจะไม่เจริญ ศีลไม่บริสุทธิ์หรือผู้ปฏิบัติธรรมไปแล้วเนี่ยเกิดทุศีลขึ้นมาเนี่ยนะ ญาติโยมที่สมาทานศีลห้าศีลแปดศีลแปดเนี่ยศีลพรหมจรรย์เนี่ย พระภิกษุที่สมาทานศีลของตนเนี่ยนะหากทุศีลขึ้นมาเนี่ยนะ การรู้แจ้งชัดเนี่ยมันจะไม่เจริญมันจะไม่ชัดมันจะขุ่นมัวแล้วมันจะตัดกิเลสไม่ได้ นี่ เรียกว่าศีลและวิสุทธิเนี่ยมันจำเป็นมาก คือศีลข้อบัญญัติก็จำเป็น ศีลข้อบัญญัติที่เกี่ยวกับกิเลสราคะโทสะโมหะทั้งหมดเลยอ่ะมันจำเป็นทั้งนั้นแหละ ศีล เราจะละกิเลสตัณหาราคะ ให้ขาดสะบั้นไปจากดวงใจเนี่ยมันก็ไปจากความรู้แจ้งชัดในธาตุสี่ในขันธ์ทั้งห้านั้นแต่ความรู้แจ้งชัดนั้นรู้แจ้งชัดในธาตุสี่ในขันธ์ทั้งห้าจะอุบัติเกิดขึ้นได้อย่างสมบูรณ์นั้น เรียกว่าปัญญาวิสุทธิเนี่ยหรือญาณทัศนวิสุทธิเนี่ยก็ไปจากศีลวิสุทธินั่นเอง ศีลวิสุทธิเนี่ยศีลข้อบัญญัติจำเป็นมากศีลข้อบัญญัติที่เกี่ยวกับราคะโทสะโมหะนั้นน่ะเราต้องตระหนักเลยศีลพรหมจรรย์เนี่ยเราต้องรักษาให้บริสุทธิ์ เนี่ยศีลห้าเนี่ยก็ยังไม่พอหรอกเพราะศีลห้าเนี่ย มันยังหมกมุ่นอยู่กับเรื่องกิเลสอยู่เพียงแต่ว่าใช้กิเลสอยู่ในขอบเขตนั่นเอง เพราะศีลห้าเนี่ยยังมีลูกมีผัวมีเมียได้เข้าใจไหมได้ยังเสพกามได้แต่ศีลแปดเนี่ยจะห้ามการเสพกามทั้งหมดศีลห้าศีลแปด ศีล10ศีล227ข้อเนี่ยจะห้ามการเสพกามทั้งหมด ห้ามการเสพกามทั้งหมดเลย กามผัวกามเมียทั้งหมดเลยกามทุกอย่างที่ญาติโยมเขาเสพกามกันนั่นน่ะ ญาติเพราะฉะนั้น ศีลพรหมจรรย์ คือศีล8ศีล10ศีล227ข้อเนี่ยถึงถ้าหากใครถือศีล เหล่านี้จะทำให้เป็นผู้มีกิเลสเบาบางได้ นั่นแหละเมื่อศีลบริสุทธิ์แล้วเนี่ยเราก็ดำเนินการเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่ มันจะทำให้เราก่อให้เกิดปัญญาความรู้แจ้งชัดที่บริสุทธิ์ขึ้นมา นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่าเราจะต้องบำเพ็ญปฏิบัติกันแบบไหน ทีเนี้ยคือศีลข้อบัญญัติเรารู้จักแล้วอินทรียสังวรศีลก็จำเป็น อินทรียสังวรศีลคือสิ่งใดคือการสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ไม่ให้กำหนัดยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่มา ผ่านมาสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจนั่นแหละระวังใจไม่ให้ยินดียินร้ายเห็นไหม เนี่ยคืออินทรียสังวรศีลนี่ก็จำเป็นอย่างยิ่ง อินทรียสังวรศีลเนี่ยมันจะทำให้เราสำรวมจิตแล้วก็ดับกิเลสความยินดียินร้ายในใจได้ดับความลุ่มหลงในใจได้เข้าใจไหม คือเราต้องมีสติสัมปชัญญะเราต้องเจริญสติสัมปชัญญะอยู่กับตัวอยู่กับกายตลอดเวลา แล้วสติสัมปชัญญะที่เรา มันเจริญให้มากกระทำให้มากอยู่กับกายกับใจตลอดเวลาเนี่ยมันจะทำให้เราระวังตาหูจมูกลิ้นกายและใจได้ดีมันจะทำให้เราระวังกิเลสความยินดียินร้ายที่จะเกิดขึ้นครอบงำใจนั้นได้เป็นอย่างดีแล้วก็จะทำให้เรา ถ้าหากว่ากิเลสความยินดียินร้ายมันเกิดขึ้นในใจนั้นมันก็จะทำให้เราดับได้ ละวางดับได้รู้แจ้งชัดในความยินดียินร้ายในใจได้เมื่อรู้แจ้งชัดมันจะหมดอำนาจ มันจะหมดอำนาจเลืองอำนาจครอบงำใจ ผลสุดท้ายเมื่อมันหมดอำนาจใจมันก็หลุดพ้นเป็นวิมุตติ เป็นตทังควิมุตติเป็นสมุจเฉทวิมุตติในที่สุดนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราต้องคำนึงถึงข้อปฏิบัติของเรา นั่นแหละ เราเป็นชาวพุทธะเรานับถือพระรัตนตรัย อันเนี้ยการเกิดมาเนี่ยเราจะไม่เสียชาติเกิดเลยเพราะฉะนั้นปีเก่าผ่านไปก็ให้เรื่องที่ไม่ดีต่างๆให้มันผ่านไปปีใหม่เข้ามาแทนที่แล้วเนี่ยเราต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่เป็นคนใหม่แต่เป็นคนใหม่แบบมีธรรมะประจำใจมีพระธรรมประจำใจเนี่ยมีสติประจำใจมีสติสัมปชัญญะประจำกายประจำใจตลอดเวลาเนี่ยระวังใจไม่ให้ไปหลงไหลไม่ให้ไปยินดียินร้ายในสิ่งที่ไม่ใช่เราของเราทั้งปวงในโลกเนี่ย นั่นแหละให้รู้ไว้ ขันธ์ทั้งห้าก็ไม่ใช่เราของเราสิ่งทั้งปวงรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเป็นต้นนั่นน่ะระวังใจไม่ให้ไปยินดียินร้ายไม่ให้ไปหลงไหลในสิ่งเหล่านั้นในสิ่งเหล่านั้นมันเป็นของโลกมันไม่ใช่ของเราระวังใจไม่ให้ยินดียินร้าย ระวังใจไม่ให้ยินดียินร้ายไม่ให้หลงไหล ในสิ่งทั้งปวงในโลกซึ่งมันไม่ใช่เราของเรา ระวังใจไม่ยินดียินร้าย ไม่หลงไหลในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ซึ่งมันไม่ใช่เราของเรามันเป็นของโลก เนี่ยแต่เรามีสติปัญญาเฉพาะหน้านะ มีสติสัมปชัญญะ มีสติรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายตลอดเวลาเนี่ย เราก็จะปราบกิเลสความยินดียินร้ายความลุ่มหลง ในกายเวทนาจิตธรรมนี้ได้ เราเมื่อเรามีสติสัมปชัญญะเตรียมพร้อมเนี่ยอยู่กับกายกับใจเนี่ย เราจะสามารถดับ กิเลสความยินดียินร้ายความลุ่มหลงในสิ่งทั้งปวงได้ นี่แหละ ใจเราก็จะเป็นโลกวิทูคือเป็นผู้รู้แจ้งโลกได้แล้วเป็นผู้รู้แจ้งโลกรู้แจ้งโลกอันวิกฤตโลกของกามกามคุณโลกของกามทั้งห้าโลกของขันธ์ทั้งห้ามันจะรู้แจ้ง แล้วมันจะรู้แจ้งตัวมันด้วยจิตเนี่ย มันรู้แจ้งโลกโลกของขันธ์ทั้งห้า โลกของรูปเวทนาสัญญาขันธ์วิญญาณ โลกของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็คือสิ่งทั้งปวงในโลกคือโลกกลมๆกามคุณห้านั่นน่ะเป็นโลกของขันธ์ทั้งห้าแล้วเราก็จะรู้แจ้ง ขันธ์ทั้งห้านี้ด้วย เมื่อรู้แจ้งขันธ์ทั้งห้า ใจนั้นมันจะย้อนคืนมันจะรู้แจ้งตัวมันแทงตลอดในตัวมัน แล้วมันจะสว่างกระจ่างแจ้ง อาโลโกอุทปาธิแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เรา วิมุตติเกิดขึ้นแล้วแก่เราปัญญาเกิดขึ้นแล้วแก่เราแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมที่เราไม่เคยได้ยินได้ฟังมาแต่ก่อน ว่า อริยสัจเป็นอย่างนี้เหรือวิมุตติธรรมเป็นอย่างนี้อย่างนี้เหรือนิโรธธรรมความพ้นทุกข์ความพ้นกิเลสความพ้นไปจากขันธ์ทั้งห้าพ้นไปจากการคิดนึกปรุงแต่งพ้นไปจากความทะยานอยากเป็นอย่างนี้เหรอนั่นแหละ เนี่ยวิมุตติธรรม ใจมันจะรู้แจ้งใจรู้แจ้งขันธ์ห้ารู้แจ้งรูปเวทนาสัญญาขันธ์รู้แจ้งความคิดทั้งปวงรู้แจ้งหมดตลอดกระทั่งใจดวงนั้นมันจะรู้แจ้งตัวมันมันจะทำลายโมหะความลุ่มหลงในขันธ์ทั้งห้าทั้งหมดมันจะทำลายโมหะความลุ่มหลงในตัวมันทั้งหมดเลย มันจะดับตัวมัน เป็นวิมุตติธรรมไปนั่นแหละตัวมันที่มันจะจุติมันจะอุบัติในทางกิเลสมาทั้งหมดนั่นน่ะ จุติในทางราคะโทสะโมหะจุติในทางความลุ่มหลงจุติในความยึดมั่นของตนเหรอมันดับหมดนะเมื่อมันดับหมดมันจะเป็นสมุจเฉทวิมุตติสมุจเฉทประหารขาดสะบั้นเลย มันจะทรงวิมุตติธรรมญาณสูงสุดไปเลยมันไม่ต้องมาเกิดแก่เจ็บตายอยู่ในโลกทั้งสามนี้อีกต่อไปเลย นี่เราต้องเข้าใจด้วย เพราะฉะนั้น เวลาก็มีจำกัด ขอให้เราทบทวน การปฏิบัติ ตรงนี้กันต่อไป เพราะฉะนั้นนะ เลิกไปแล้วเราก็ นำไปทบทวน นำไปปฏิบัติอยู่ในสภาวะความสงบเงียบงันกันต่อไปนั่นแหละ คนที่จะ อยู่บ้าน กลับบ้านจะต้องไปอยู่บ้านก็ต้องปฏิบัติอยู่ที่บ้าน คนอยู่วัดก็ต้องปฏิบัติเข้มข้น แบบคนอยู่วัด คนอยู่วัดเนี่ยจะต้องเข้มข้นมากๆเพราะว่าเป็นคนว่างงาน เป็นคนปฏิบัติธรรมเรียกว่า ต้องศึกษาปฏิบัติแบบ ต้องศึกษาปฏิบัติ เรียกว่าปฏิบัติธรรมแบบคนว่างงานเนี่ยก็ต้องดูบรรพบุรุษดูพระพุทธเจ้าดูพระอรหันต์ดูครูบาอาจารย์ที่เป็นแบบอย่างนั่นน่ะ ปฏิบัติธรรมแบบคนว่างงานเนี่ยก็คือการเจริญสมถะวิธีสติวิธีวิธีการเจริญสติในกายเวทนาจิตธรรม วิธีการเจริญสมถะวิธีวิปัสสนาวิธีทำอย่างไร นั่นแหละ ผู้ที่อยู่บ้านก็ต้องหาทางหา ที่สงบมุมสงบมุมสงัดอยู่ในห้องพระส่วนตัวเราก็ต้องทำเมื่อออกจากห้องพระส่วนตัวแล้วนั่งสมาธิ15นาที20 30ครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงก็ต้องฝึกฝนอยู่อย่างนั้นเมื่อเลิกจากการเดินโยกมนั่งสมาธิแล้วส่วนตัวมาแล้วเนี่ยในวันทั้งวันก็ต้องรู้จักเจริญสติสัมปชัญญะสติปัฏฐานในวันทั้งวันต่อไปนั่นแหละ ระวังสติสัมปชัญญะอย่าเป็นผู้ที่สูญเสียสติสัมปชัญญะรู้อยู่กับกายกับใจในวันทั้งวันนั่นแหละต้องบำเพ็ญให้มันสมบูรณ์ ฉะนั้น ฝากข้อคิด แต่เพียงเท่านี้ก่อน เอวังพอสมควรแก่เวลา ตั้งสติสัมปชัญญะ แนบรู้อยู่ที่กายตลอดกาลเวลา กันต่อไปแม้เลิกไปแล้วอย่าลืม สิ่งทั้งปวงในโลกเราลืมได้ความคิดทั้งปวงเราลืมได้แต่อย่าลืมสติความรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับกายกับใจของตนตลอดเวลาในวันทั้งวันให้จำไว้ เอาตามนั้น